เรารู้จักชิกเกอร์ดีแค่ไหนล่ะคุณนะ
คุณอยากรู้อะไรล่ะ
ก็อยากรู้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาสิทั่วๆไป ว่าเขาอันตรายแค่ไหนกัน
เทียบกับอะไรล่ะเชื้อกระโรคหรือไง เขาเลวพอแล้วกันน่ะ ใช่เขา เป็นฆาตกรโรคจิตแล้วไงอ่ะ มันก็มีอยู่ถมเถไป
เมื่อวานฆ่าคนที่โมเตลเดลิโอตายไป3แล้วก็ยังจะมีไอ้ชะตาขาดอีก2คนกลางทะเลทรายอีก
เราหยุดได้นะ
มั่นใจจังเลยนะ ท่าทางชีวิตของคุณจะมีเสน่ห์ใช่ไหมคุณเวลส์
พูดกันซื่อๆนะครับ ผมว่าเสน่ห์ไม่ค่อยจะเกี่ยวอะไรด้วยเท่าไหร่หรอก
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดเลื่อนไปขึ้นมาชั้นสองไม่ต้องกลัวไฟไหม้
ผมอยากรู้ว่า คุณปั๊มบัตรจอดรถให้ผมได้หรือเปล่า
ขึ้นบันได
คิดว่าตลกนะหรือไงใช่ไหม
ขอโทษทีนะ รู้มา ผมลองนับตึกนี้ว่ามีกี่ชั้นจากข้างนอก
แล้วไง
มันหายไปชั้นหนึ่ง
จะหาให้แล้วกันนะ
มันเป็น character ของพี่เลยนะว่าแบบว่าเวลาเขียนอะไรอ่ะ ผมอยากรู้ว่า มันเป็นคำเฉพาะของพี่ หรือ พี่เกรงว่าการเขียนของพี่มันจะทำให้คู่คนสนทนาเขา ไม่พอใจพี่ถึงใช้คำว่า หยอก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 อะครับ ผมว่ามันหนึ่งมันเป็น character ที่ดี สองมันก็เป็นอะไรที่ เราก็ไม่รู้นะว่าคู่ขนสนทนาเราเนี่ยมันโหด บางทีอะเชื่อไหมพี่ เรา แม้แต่ผมเองอะ อย่างเช่นเนี่ยผมเรียกพี่ใช่ไหมผมก็จะเอาพี่ไว้ก่อนเพื่ออะไรรู้ป่ะ เอา เราไม่รู้ว่าสาธารณะ อารมณ์ของสาธารณะ มันโหดร้ายขนาดไหนเท่าที่เราดูเนี่ยมันขับรถไปมันแซงกันมันเบียดกันมันพูดจาอะไรกันโหมันเกิดเรื่องง่ายมากอะทั้งที่ จริงแล้วเราไม่ได้มี อะไรเกี่ยวข้องกันนะแล้วก็ เราเข้ามาทักทายกันนะเนาะ ก็ผมก็ว่าใช่นะพี่เชื่อเปล่าผมก็กลัวนะตอนแรกที่ผมได้มา600,000น่ะ แล้วผมแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้ว600,000เนี่ยเชื่อไหมพี่ผมไปทำคลิปประมาณตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ 98% น่ะเป็นคลิปที่ผมได้ตัวยิบย่อย10 20 30สรุปไอตัว600,000กับไอตัว400,000นะพี่มันพายผมมีเพื่อนมา 4,000 ตอนนี้ แล้วพี่รู้ไหมอะไรเกิดขึ้นคือมันเหมือนว่าเปลี่ยนเราแค่ข้ามคืนน่ะ ถ้าไอดีนี้โดนแบนเนี่ยผมก็อาจจะต้องสร้างใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้เหมือนเดิมไหมซึ่งตอนที่เราทำได้มา1 ล้านเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันทำยังไงนอกจากทำส่งเดทเพราะว่าหลังจากนั้นมาเราก็ทำส่งเดทแต่มันไม่ส่งผลให้เรามาไกลถึงขนาดนี้ ทีนี้ประเด็นของที่พี่กำลังเขียนให้ผมอ่านเนี่ยผมก็ทำเลยพี่เพราะว่า เราไม่รู้เว้ยว่าคนที่เขาบางคนเขาแซวเราหรือว่าเขารู้สึกดีกับเราหรือว่าเราเขาไม่รู้สึกดีกับเราอะ เราก็ทั้งบางทีแรกๆผมสวัสดีเลยนะเว้ย สวัสดีครับเลยซึ่งมันขัดแย้ง character จริงแล้วไม่ใช่คนสุภาพจ๋าอะไรหรือว่าเราก็ไม่ได้กักขระอะไรจ๋าๆแต่ว่าเราก็ต้องทำเพื่อที่ว่าอะไร เราก็ไม่รู้เขาอะเนอะว่าก็เหมือนพี่ผมก็คิดว่าพี่คงเขียนแบบ ให้มันดู soft ลงอะเนาะ แล้วก็อย่างทัวร์ลงก็ด้วยทัวร์ลงเนี่ยผมก็ยังไม่เคย แต่ผมกลัวที่สุดคือการ duet กับ stitch เพราะอะไร เพราะบางทีถ้าเราแสดงความเป็นตัวเราอะแล้วคนไม่ชอบแล้วคนเกลียดอะเหมือนกับในตลาดสดตลาดแห้งของใน TikTok ที่เขาเกลียดกันนะโอ้โห ทำไมเขา เรียกอะไรดีอะ เขาเกลียดกันได้เหมือนเราไป มันเป็นพื้นที่เปิดกว้าง แต่พื้นที่เปิดกว้างเนี่ย มันพร้อมที่จะ ฆ่าเราได้ทั้งที่เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ใช่ปะ บางทีก็สงสารนะ สงสารคนที่เขาเป็น The Winner ที่เป็นฮอตฮอตแล้วก็ถูกเกลียดถูกบูลลี่ถูก อะไรซึ่ง เหมือนเราเนี่ยเราไปพูดถึงเขาใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จะทัวร์ลงกับเราเหมือนกัน เดี๋ยวเราไม่บอก เราไม่ได้พูดว่าใครเป็นใครแต่เราเห็นในตลาดสดตลาดแห้งโหทำไมมันฆ่ากันจังนะ มันฆ่ากันผ่านโซเชียลผ่านการคอมเมนต์ ผ่านการ stitch ผ่านการ duet มันทำให้ผมกลัวพี่ผมไม่กล้าเลยนะผมไม่กล้าเลยนะพี่คลิปผมส่วนใหญ่เนี่ยผมเพิ่งมาเปิดการ duet และ stitch เนี่ยหลังๆมานี่เองเนี่ยประมาณวันเนี้ยอ่ะ หรือ มันเป็นเพื่อนได้ผมก็เลย จริงแล้วมือมันรูดไปอ่ะส่วนใหญ่ละสัดส่วน 95% เราก็รูดสาวๆนะพี่เนอะที่แบบติดตาม แล้วก็รูดอะไรที่เราอยากดู ผมหนีตายมาจาก Facebook กับแพลตฟอร์มเก่าพี่ที่ไม่ประสบความสำเร็จคือเราไม่เหมาะกับ ของมาร์กอะ พอเราไม่เหมาะของมาร์กเราก็เลย วันหนึ่งมีเพื่อนมาคุยกับเรา ผมก็ได้ไอเดียแล้วเราก็มาลอง มั่วๆกับ TikTok เนี่ยแหละพี่เฮ้ยแม่งฟลุกเฉยเลยพี่เมื่อกี้เนี่ยผมเล่าไปคลิปที่แล้วตอนที่พี่ยังไม่เข้ามา ใช่ครับพี่เป็น 10% คือหนึ่งพี่มี character ไงเพราะว่าพี่อ่ะเขียนปุ๊บพี่ก็จะหยอกหยอกหยอกแล้วก็ display ของพี่อ่ะ มันชัดมันทำให้ผมจำได้ แล้วพี่เป็นคนที่สองตั้งแต่ผมไลฟ์สดมาเมื่อเทปเมื่อกี้เนี่ยผมไลฟ์สดประมาณสักคือจริงแล้วผมอ่ะไม่ไลฟ์สดเลยเพราะว่าผมเคยไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูเลย สองก็คือว่าเป็นครั้งแรกเมื่อสักครู่นี้ก่อน1ชั่วโมงอ่ะหรือไม่ถึง1นาที5 ถึง 10นาทีอ่ะก่อนที่นี่ผมไลฟ์สดครั้งที่สอง แต่ถามว่าผมไลฟ์ทำไมพอดีว่าเราก็เล่นไปด้วยนะเราก็ดูกูรูเซียนเขาบอกว่าถ้าหากว่าต้องการเพิ่มยอดการติดตาม ซึ่งผมมีอยู่แล้วประมาณเกือบ 3,500 แล้วพี่รู้ไหมแม่งกว่าจะขึ้นทีละ10กว่าทีละ5โอ้โหแม่งโคตรยากเลย มันก็ท้าทายเราเหมือนกันน่ะเสร็จปุ๊บกูรูบอกว่า ถ้าคุณไลฟ์ได้คุณต้องไลฟ์3ครั้งต่อวันวันละประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็ไม่เชื่อหรอกตอนแรกๆเอ้าไม่เป็นไรผมก็เลยไปไลฟ์ตอนผมนอนเสร็จปุ๊บเขาบอกไลฟ์นอนมันต้องเคลื่อนไหวด้วยผมก็เลยเปิดเพลงแล้วก็ดูผมอาจจะหลับไปแล้วก็ดิ้นไปซึ่งผมอยู่ในจอผมไม่ได้หนีจอถูกป่ะ เฮ้ยพี่แม่งตื่นมาแม่งล่อไป50 100อย่างเงี้ยโอ้โห บักโรเลย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะไม่ต้องใช้เสียงเพราะวันนี้ผมใช้เสียงเยอะมากเลย ผมปวดฉี่ด้วยไปดูผมฉี่ไหม นั่นแหละพี่ ผมแม่งอึ้งเลยอ่ะว่าเฮ้ย งั้นเราไม่ต้องทำคลิปแล้ว พี่เชื่อป่ะผมถ่ายไอ้สถานีไฟฟ้าผมได้มา600,000ถ่ายไปซักผ้าได้มา400,000แล้วเสร็จปุ๊บผมก็มาทำรถไฟฟ้าอีกรอบหนึ่ง ก็ด้วยนะพี่ผมว่ามันจำเป็นนะและอย่างหนึ่งอ่ะการที่ผมหนีตายมาจากแพลตฟอร์มอ่ะผมด่าไม่ใช่ผมด่าสิผมบอกว่ามันไม่เหมาะกับผมผมว่าผมจมปลักอยู่ในกะลาอยู่นานอ่ะแพลตฟอร์มของ Facebook อ่ะ คือพอเวลามาเล่น TikTok ตอนแรกที่ผมมาเล่นเมื่อ3ปีที่แล้วผมก็ไม่รู้นะมันเล่นยังไงแล้วผมก็ทิ้งมันไปผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เคยทำคลิปไว้บ้างแต่ว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่อะไรประมาณนี้ถ้าเราเล่นตั้งแต่ตอนนั้นเนอะโหป่านนี้คงแบบ น่าจะหรืออาจจะหรืออะไรก็แล้วแต่เนอะมันซื้อเหมือนซื้อหวยอ่ะผมมองมันเป็นสามเหลี่ยมพี่ สามเหลี่ยมเหลี่ยมตัวนี้คือมีชั้นบนชั้นกลางชั้นล่าง พอผมมาเจอ Facebook มาเจอ TikTok พี่รู้ไหมว่า เราไม่ควรอยู่ในเราไม่ควรอยู่ในเฟซพี่ คำว่าเราก็คือ เผ่าพันธุ์ของเราอ่ะมันอยู่ใน TikTok ระดับเราอะนะ แต่มีระดับ ลองฟังงี้นะพี่ TikTok มันเหมือนไวแสง อี2ตัวกับตัวที่3เนี่ยพี่Facebook มันมี Face Story ผมใช้ Facebook คนในโซน Story ผมใช้ Face ของกลุ่มและผมก็ใช้ Face ของ แฟนเพจ ตัวที่4ก็คือผมใช้ IG แล้วก็ Twitter ไอตัว Twitter กับ IG นี่ผมไม่คล่องแต่ผมเพิ่งลงทะเบียนไป ถามว่าผมใช้มันทำอะไรไอแถว2เนี่ยผมอาจจะจำมาผิดๆนะคือมันเป็นโซเชียลมีเดีย ส่วนตัวแถว3ที่เป็นฐานพีระมิดผมเป็นSearch Engine ก็คือ YouTube ผมวางงานเลยพี่พอผมรู้ว่าโอ้โหพี่มาร์คแม่งเขาไม่ได้ทำโปรแกรมมาเพื่อมนุษยชาติ YouTube ก็เหมือนกันไม่ได้ทำโปรแกรมมาเพื่อมนุษยชาติ TikTok เนี่ยพี่มันทำให้เรามีชีวิตชีวา นี่สำหรับผมคนเดียวนะผมมองแบบนี้ มันไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนเลยขนาดมันมีfirst date อะ face date ผมมองว่ามันเป็น face fake พี่ ผมไม่รู้สึกว่ามันคือส่งเสริมอะไรสำหรับผมโอเคป่ะผมไม่ได้เหมาว่ามันไม่ดียังไงเอาเป็นว่า Facebook คนมันไปด้วยกันกับผมไม่ได้ผมไปกับมันไม่ได้ผมไปกับเพจไม่ได้ผมไปกับกลุ่มไม่ได้ ผมไปกับ YouTube ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยอะไรครับมาทุ่มเท แบบมั่วๆสัวๆกะโหลกกะลาแม่งฟลุกเว้ยพี่ ผมก็เลยวางงานเลยก็คืองานที่เราทำบนอยู่ยอดพีระมิด มันก็จะเป็นคลิปนะ เป็นคลิป3นาที1 15วิหรือว่า1นาทีอ่ะ เวลาเราอัพทีผมจับทางมาได้แล้วว่าตอนนี้ผมโพสต์ คลิปต่อเนื่อง3คลิป มันจะเปิดการมองเห็นหมดแล้วมันจะเปิดทีละ200ถามว่ามันเปิดจากอะไรเปิดจากคนที่เราดูเปิดจากคนที่ดูเรา ว่าเขาดูจนจบไหมหรือว่าเขายังไงต่อดูแล้วคอมเมนต์หัวใจนู่นนี่มันก็จะเปิดไปอีก200เป็น500เป็น 1,000 ตอนนี้ ถ้ายืนพื้นนะพี่ถ้าต่อเนื่องนะก็คือ1,000แต่ถ้าเป็นคลิปที่4ปิดกั้นเลย ต่อวัน นี่ผมนับเป็นมืดกับสว่างด้วยนะพี่ผมทำมืดกับสว่างด้วยผมไม่หลับไม่นอนเลย หรือหลับนอนแต่ว่าก็มาโพสต์ตอนกลางคืนด้วย ตอนกลางคืนเนี่ยเราเสียสัดส่วนของการโพสต์ไปก็คือคืนหนึ่งเต็มๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยตื่นมาโพสต์ตอนกลางคืนด้วย มันก็ให้ทีละ200 500เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ยืนพื้นวันละกลางคืนกลางวัน3คลิปคลิปละคือต่อเนื่องได้เลยนะ โหลดอัพคลิปที่1 2 3จะกะโหลกกะลาหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ มันให้มาเลยพันพันพัน เสร็จปุ๊บกูรูบอกว่าให้เราอ่ะถ้าไลฟ์สดได้ไลฟ์ไปเลยโอ้โหพี่เฮ้ยมันได้จริงว่าตื่นมาผมไลฟ์สดตัวเองนอน แล้วผมก็เอาคลิปของไอ้ตัว ที่เราทำอัพไว้อ่ะพี่รู้ไหมไปทำอะไรผมเอาพี่มาร์คเป็นเครื่องรองรับอารมณ์ไบเดนครับ และตอนนี้ไบเดนขายไม่ใช่ประธานาธิบดีนะอะไรอ่ะบริษัทอ่ะเขาขายให้กับอเมริกันอ่ะ ผมรู้สึกบอกตรงนะผมอ่ะสะใจมากเลยที่ Facebook อ่ะ ผมว่ามันจะ down Facebook YouTube มันจะ down สำหรับอะไรสำหรับมวลชน ผมว่ามวลชนน่ะมูลค่าในปีถัดไปผมว่า TikTok มันจะเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่หยุดยั้งการพัฒนาแล้วพัฒนานี้มันเป็นอารมณ์ของตะวันออกกับตะวันตกอะพี่นึกออกว่า ทีมงานของ TikTok ที่เป็นส่วนของเป็นสากลเขามี2ตัวใช่ไหม TikTok ของเอเชียกับ TikTok ของตะวันตก เดิม TikTok ตะวันตกก็คงจะใช้ทีมงานตะวันตกมันถึงออกแบบมาแบบผมไม่รู้นะที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า มันตอนนี้ TikTok มันเป็นการผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออกที่ลงตัวของตะวันออกสากลนะไม่ใช่ตะวันออกของเอเชียตะวันออกสากล ผมก็มองว่ามันจะพัฒนาตัวมันไปอีก ผมก็เลยวางแผนเลยผมเอาแถว2ของพีระมิดเป็น Twitter IG Facebook คนผมใส่ตรงไหนรู้ไหมพี่พี่ลองทำเลย แม่ง story อะพี่ พี่เคยไหม Facebook แล้วพี่มีคนทักไม่มีครับไม่มีคนดูครับโพสหาอะไรก็ไม่มีคนดูงั้นนะครับ พอมาโพสไอ้ story โอ้โหบ้าพ่อแม่เจ้า บางทีเราดูอะไรแล้วเราชอบเราก็โพสใน story เราก็เลยใช้มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับที่เป็น Facebook คนคือ story แล้วเราก็ใช้มาร์คซักเกอร์เบิร์กที่เป็นแฟนเพจทิ้งเข้าไปอีกทิ้งขี้อ่ะพี่ เอาขี้ทิ้งไปไอ้ที่เราเหลือกินเหลือใช้จาก TikTok เสร็จปุ๊บตัวที่3กลุ่มผมก็ใช้กลุ่มในการที่จะ run งานเกี่ยวกับงานอีกเรางานของเราที่จะต้องใช้ความเป็นกลุ่มในการเข้ามา run ผมก็เอาจาก TikTok ไปลงไป run งานในกลุ่มอีกต่างหาก แล้วผมก็ เปิด IG ก็เอาไปทิ้งอีกเพราะอะไรพี่เห็นว่า TikTok มันสามารถที่จะลิงก์ไปหาตัว IG ได้ Twitter ก็ได้ สรุปเราโพสต์1ตัวเราไปได้ทั้ง4แพลตฟอร์มแล้วผมก็ไป ทุกครั้งอะผมจะไม่ลืม Twitter กับ Story สรุป เราก็จะมีแถว2ที่มันรองรับความเป็นตัวเราใช่ไหมพี่ฟรีๆเลย แถวสุดท้ายแถวถังขยะถังขี้เบอร์ใหญ่ที่จะรวบรวมทั้งหมดคือ YouTube ผมก็เลยเอาน้องเนี่ยพี่แบงค์มาเนี่ยครับพี่แบงค์เมื่อกี้ก็ฟังผมเล่าผมก็มาเล่าพี่แบงค์พี่จูซ่านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้โอกาสผมในการที่จะทักทายผมก็ฝากพี่แบงค์พี่จูซ่ารู้จักกันด้วยนะครับเพราะว่าสองพี่เนี่ยเป็นสองพี่ที่ทักผมแล้วผมจำได้เลยนะครับพี่แบงค์นี่ผมจำไม่ได้แต่ว่าพี่จูซ่าเนี่ยผมจำได้เพราะว่าพี่จูสก็จะเข้ามาทักบ่อยๆตอนที่อยู่หลังไมค์เนี่ยตัว character เนี่ยโหจริงจังมากแต่อย่าลืมทำคลิปให้ดูเป็นเรื่องราวสั้นๆยากพี่ ยากพี่จัด โคตรยากอะพี่แม่งต้องบีบมากอะพี่15 วิกับ60 วิอะพี่โคตรยากเลยพี่บางทีเราแบบ พี่เชื่อไหมผมตั้งใจมากมันไม่ให้มันให้20 นาทีอะไรที่ผมถ่ายส่งเดชโอ้โหมันให้ผมชิบหายเลย พี่ลองไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำขี้เลยพี่ ผมไม่ขี้พี่ มันไม่ให้ ผมตั้งใจต่อแบบคัดชนคัดมากพี่ ผมว่าจะต่อไมค์ผมจะได้ไม่ต้องตะโกน ผมติดตะโกนอะ จริงพี่ มันไม่ให้ อะไรที่เราตั้งใจทำอ่ะไม่รู้ดิพี่ผมมันไม่ให้ผมเลยอ่ะ มันปิดกั้นหมดเลยอ่ะ แต่พอเราทำอะไรส่งเดช มันให้เฉยเลยพี่ ก็ประมาณนี้ แต่ว่ากูรูก็บอกเหมือนกันนะว่าให้เราทำอะไรนะให้เราทำคลิปสั้นอย่าไปทำยาวมันถึงจะไปได้ดีและทำให้งงๆเข้าไว้ ทำให้มันงงๆเข้าไว้หน่อยโอเคนะเดี๋ยวผมจะใส่ จริงแล้วผมจะไม่ตั้งใจคุยกับพี่ผมจะดูหนัง พอดีพี่มาผมเลยต้องคุยเพราะ ว่าพี่อุตส่าห์กรุณาทักผมไงผมก็เลยแบบ นี่ผมใส่ไมค์ให้พี่เลยผมจะได้ไม่ต้องตะโกนนะครับ ก็ประมาณนี้พี่แล้วก็ อะไรอะ เราก็ดูกูรูเข้าไป กูรูที่เขาสายธุรกิจสายบุคคล อย่าท้อทำต่อไปเดี๋ยวแนะนำน้องๆในกลุ่มให้ช่วยอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ ผมอะไปตั้งใจตัดไปตั้งใจต่อคือเนื่องจากว่าผมได้ยอดมาจากของรถไฟฟ้าใช่ไหมพี่ผมก็กล่าวว่าถ้าหากว่าทางรถไฟฟ้าเขาเห็นเราอะเนาะ เขาอาจจะมาจ้างเราหรือว่าให้เรารีวิวให้เพราะว่า ผมมาเจอความเป็นตัวตนที่เป็นตนเองผมเชื่อว่าผมมี character แต่ในขณะเดียวกันน่ะผมไปอยู่ใน Facebook อ่ะพี่รู้ไหมพี่มาร์คเขาไม่ส่งเสริมผมเลยอ่ะ ผลักไสไล่ส่งผมตลอดผมทักใครไปเขาก็แค่อ่านอ่านแล้วก็ไม่ตอบผมมองว่ามันผิดมารยาทในเมื่อเรา add เขาแล้วเนอะเราก็ทักเขาหลังไมค์แล้วผมก็ไม่ได้โชว์กระเจียวด้วยแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องพร่ำเพ้อพร่ำพรรณนาไม่คุยอ่ะพี่ มีเฟซเดทก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เลยอ่ะไม่สามารถเลยอ่ะ คือเหมือนอยู่ในโลกแคบโลกมืดแล้วลักษณะงานเรายิ่งสังคมน้อยอยู่ด้วยเพราะว่าเราทำงานที่มันเป็นฟรีแลนซ์เฉพาะตัวมันก็ไม่ตอบโจทย์เราอ่ะ เราก็เลยแบบ อยู่อย่างนั้นน่ะดีว่าเพื่อนมาคุยด้วยเพื่อนแบบเพื่อนที่ก็ไม่ได้สนิทกันมากแต่ว่า รู้จักกันในวงกว้างอะไรเงี้ยก็เฮ้ย มาให้ไอเดียแล้วเราเอ้ยอยู่ๆเราก็มาถ่ายแล้วมันก็มามันให้เรามา 3,500 พี่โอ้โหตื่นเช้ามา แล้วพี่เชื่อไหม ไอ้คลิปที่ผมทำลายล้อมอยู่ทุกวันนี้ครับไม่ได้ก่อให้เกิดการติดตามเลย การติดตามที่เพิ่มมาจาก 3,500 มาเป็น 4,000 ตอนนี้นะฮะ จะเข้า 4,500 เนี่ยหรือเปล่าไม่แน่เกิดจากการที่ผมได้รับอานิสงส์จากการทำคลิป 600,000 กับ ทำคลิปรถไฟฟ้ากับไปซักผ้า ยังหลั่งไหลมาได้เรื่อยๆตอนนี้มาเรื่อยๆก็แสดงว่าผมกินบุญเก่าอยู่2คลิปตอนนี้คลิปที่เหลือไม่มีเลยพี่ไม่โดนอ่ะว่าง่ายแต่ก็ไม่เป็นไรพี่ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าอะไร เพราะที่ที่ผมจากมาผมไม่มีใครเลยพี่เหมือนผมอยู่ในโลกมืด ผมอยู่ในที่มืดๆที่อับแสงอ่ะที่ชื้นขยะอยู่ในกองเน่า ความเป็นกะลาครอบอ่ะพี่ นั่นแหละ พอผมออกมาได้แม่งผมสดโคตรสะใจเลยรู้ไหมพี่ เพื่อนเพียบคนทักบานถามไอ้นู่นไอ้นี่พูดอะไรนิดหน่อยก็มีคนชอบพี่ในรถไฟฟ้า โคตรรู้สึกดีเลยที่แบบเฮ้ยมีคนยอมชอบเราแล้วเว้ยยอมไม่ใช่ชอบแบบข้างไข่แต่ว่าเฮ้ยเราพูดกะโหลกกะลามากเลยอ่ะอย่างเช่น นิดๆหน่อยๆก็ฮาแล้วอ่ะประมาณนี้แอปนี้มันอิสระเข้าถึงง่าย คนสนใจเยอะแยะมากกำลังคิดต่างประเทศและประเทศของเราผมชอบซักผ้ามาก <laughs> ซัก นั่นแหละพี่รู้เปล่ามันทำให้ผมไปถ่ายรถไฟฟ้า แล้วผมก็ไม่คิดนะเว้ยพี่ว่าแม่ง จะเข้าเป้าแม่งจะเข้าตากรรมการอ่ะ พี่รู้ไหมว่า ผมพยายามที่จะ อะไรก็แล้วอ่ะ แล้วที่งานผมอะพี่งานผมนะ ไม่ได้กะโหลกกะลานะพี่งานที่ผมทำอ่ะผมก็เอางานเราอ่ะมาใส่ในเฟซนั่นแหละ มันก็ยังไม่มีใครสนใจเลยพี่เชื่อไหมว่าความอเนจอนาถผมตั้งแต่เนี่ยพี่แบงค์ฟังไปแล้วเมื่อกี้นี้ พี่รู้ไหมถ้าผมอยู่เมืองไทยนะผมไม่ได้ตามเจ้านายไปต่างประเทศพี่รู้ไหมอะไรเกิดขึ้น อยู่เมืองไทยไม่มีใครทักเราหรอก ไม่มีใครอยากจะอะไรกับเราแต่พอเราไปอเมริกาไปญี่ปุ่นไปรัสเซียไปต่างประเทศหลายๆประเทศโอ้โหพี่รู้ไหมบาน เป็นเพื่อนเราหมดเลยทีนี้ ไปเป็นไปคุยตอนไหนวะเนี่ยโอ้โห แสดงว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ ยินดีครับพี่จาริโก้นะครับยินดีมากครับขอบคุณมากครับพี่ ก็ พอบอกว่ากูรูเขาบอกว่าให้มาไลฟ์บ้างผมก็เลยมาไลฟ์ แล้วผมก็เลยไลฟ์ตอนผมนอนพอผมนอนเสร็จปุ๊บโอ้โหพี่ตื่นเช้ามา50 100อ่ะพี่ มาบานเลย ก็เลยแบบโอเคอ่ะยอม เราก็เลยไลฟ์เราตัวเองเรานอนเดี๋ยวพาใจดีไปนอนแป๊บนึงโอเคพร้อมละก็เดี๋ยวพี่ ตามสบายนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะปาฐกถากับ กลุ่มสักนิดนึงพอดีว่าผมทำกลุ่มใน Facebook ไว้ด้วย โอเค3คนพร้อมแล้วเดี๋ยวขอไปฉี่สักทีหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาก็ถ้าหากว่า ก็ยินดีนะพี่ยินดีมากกับเพื่อนๆใหม่ๆผมไม่มีเพื่อนนะครับแล้วก็เพื่อนผมมีน้อยน้อยครั้งที่จะเจอเพื่อนนะครับก็ถือว่าออนไลน์ ที่ โดนเบอร์ของเราอ่ะนั่นคือเขารับเราได้ character แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ มันบอกความเป็นตัวเราได้ว่าเรามีตัวตนอยู่จริงและโดดเด่นได้แต่เราต้อง ไปเจอคนที่มันเข้ารหัสเราได้ เพราะว่าผมก็เชื่อว่ามันจะต้องมีคนที่ รับเราได้อะ ไม่น่า จะยากพอดีว่า TikTok คือตอบโจทย์เพราะผมมองว่าเมื่อกี้ที่ผมอธิบายคุณพี่ไปครับว่า ไอตัวยอดพีระมิดเนี่ยมันเหมือนกับว่าอะไร มันเหมือนกับว่าเราอะ วางจานวางหยอดขนมลงไปอะวางชิ้นงานออกไปปลาทั่วโลกมันจะมาลุมถ้าเราทำเป็นภาษาอังกฤษแต่นี่ภาษาไทยปลามันจะมาลุมกินก้อนขนมตัวนี้ถ้าหากว่าของเรามันโดดเด่นมันโดนจริงๆมันก็จะไหลไปเรื่อยปลามันจะกินจนเกลี้ยงเลยไม่ให้เหลือกระดูก แต่ไอแถว2ก็คือFacebook อยู่บุคคลเฟซแฟนเพจแล้วก็เฟซกลุ่ม IG Instagram เนี่ย แล้วก็ YouTube แถวล่างมันคือวางอาหารไว้แล้วมันต้องรอให้คนหรือให้ปลา มันหยิบไปกิน ให้เพื่อนมันกินให้ครอบครัวมันกิน แล้วผมเมื่อไหร่จะโตอย่างเงี้ย เห็นไหมพอผมจับทิศทางมันได้ประมาณนี้นะผมไม่ใช่กูรูไม่ใช่เซียนอะไรอ่ะ ผมบอกลาเฟสแล้วผมบอกว่าพี่มาร์คครับพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะส่งเสริมมนุษย์ครับ พี่ YouTube ครับ และโดยเฉพาะพี่มาร์คพี่กินรวบคือพี่กิน Instagram แล้วก็กิน WhatsApp พี่กินเนี่ยพี่ไม่ได้ส่งเสริมพี่เอา database อย่างเดียวพี่เอาไปทำอะไรขนาดนั้นนะแล้วพี่ก็เอาไปใช้ประโยชน์พอไปใช้ประโยชน์เสร็จปุ๊บพี่ก็เอาไปทำรั่วมั่งทำแกล้งรั่วมั่งผมไม่รู้เรื่องพี่หรอก พี่เอาไปขายแล้วผมยังไม่รู้เลยรู้บอกว่าพี่เอาไปเยอะไปอ่ะพี่ไม่ดู TikTok อ่ะพี่เอาข้อมูลของเราอ่ะแล้วก็เอาไม่รู้ดิ TikTok ให้ความสำคัญกับมนุษย์เป็นศูนย์กลางให้ความสำคัญกับผู้เล่นหรือ user ถ้าเป็นYouTube หรือว่า เฟซก็ต้องอะไรคุณให้ความสำคัญกับ YouTuber Creator Influencer แต่ YouTube แต่ TikTok ให้ความสำคัญกับ User โอ้โห แม่ อยากจะไป คุยกับเจ้าของว่าขอบคุณเขาที่ทำให้ คนชั้นต่ำอย่างผมเนี่ยได้โลดแล่น ในพื้นที่ของโลกมนุษย์บ้างอะไรเงี้ย ยินดีครับพี่ สู้ๆถ้าเวลาเราตรงเราจะมาคุยได้อีกนะครับโอเคยินดีพี่ขอบคุณมากครับ